บักใหญ่เลย
เจ้าเดียวกันกับที่เราไปขายอยู่ตลาดไทยลาวชนุมาน แม่นบ่
แม่นอยู่อะ
<laughs> แม่น
จะจะจะซื้อนำเราครับ
ปิ้งบ่
ปลาโขงขึ้นมาตั้งแต่แถวหินขันผู้ได้หน่อยเนาะ
แม่นข่อยก็อยู่หินขันน่ะ
นั่น โอ้ย อยู่หินขัน
น้ำเขา
จักโลแล้ว
บ่โอ้โลละสองร้อย
มองบ่ได้ถือเบ็ด
อืม
อัน จันเจ้า
เขาจันใหญ่น่ะ
ปลาจันโอ้จันจะใส่น้ำหิมโขงน่ะ
ใหญ่ๆจันแบบ
โอ้แม่น
จังกระเสาก็จัง
อ่า ฝนตกเมื่อคืนนี่บ่
เมื่อคืนเมื่อคืนบ่เมื่อคืนไปน้องมาแห้ง
บ่
ครับบ่แห้ง
หลายอย่าง
โอ้ อึ่งผสมตัวนี้อึ่งร่วม
ก็บ่ค่อยดีนะคะคนละห้าบาทก้อนค่ะ ขอผูกแล้ว แกะเป็นถุงบำรุงผิว
บรรยากาศตอนเช้าเช้าตลาดนัด วันพุธบ้านหนองผือตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี พาพี่พาน้องมาเลาะเบิงบรรยากาศตลาดนัด บ้านหนองผือกันครับ
เฮ็ดไปก็เฮ็ดไป
โอ้ อาหารถุงอาหารสำเร็จ โอ้หลายอย่างหลายแนวเลยครับ อาด จักอีหยังเนี่ย ซุปเสิร์ฟซุปหยังกันครับ
ผักติ้ว
ซุปผักติ้วถุงจักถุงจักบาทนี่ ขายถุงจังไดครับ
สิบบาท
สิบบาทโอ้บ่ได้แพงเด้อพี่น้องเพิ่น เพิ่นกำลังตักซุปผักติ้ว
บ้านเฮากิน
เออ มีซุปหยังแหน่บ่ล่ะ
ซุปผักติ้ว
โอ้โห
มีซุปหน่อไม้มีเบิดทุกอย่าง
ซุปซุปมีแต่ซุปทั้งนั้น
ซุปละสิบบาทเอง
โอ้โห
ข้าวหลามหนึ่ง
ข้าวหลาม
ยี่สิบ
ข้าวหลามก็มียี่สิบบาท ไป ไปเลาะเบิ่งข้างในก่อนครับพี่น้องจังแวะออกมา
ก้อยปลาอ้อมปลาเก้าอ้อมหวายสามสิบ
ความไว
หวายสาม
มีแต่เนี่ยเป็นตะกินเนี่ยโอ้ยอันนี้เนาะ
จอมกุ้งกุ้ง
จอมกุ้งถุงละจักบาทไหม
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท โอ้ยหลายอย่างหลายแนวเลยนะ
มีสามสิบมี
หมกไก่หมกหน่อไม้มีหมกมีหมกปลาบ่นี่
หมกไก่หมกหน่อไม้หมกเขียด
โอ้บ่มีหมกปลาเนาะ อ่าปน อิหยังอยู่หลายอย่างหลายแนว เดี๋ยวเดี๋ยวรอทั้งในก่อนจังสิพาพี่น้องแวะออกมาซื้อ ผักนางอ่างหยางกินกับปนกับเจียวก็มีตอนนี้มา บรรยากาศเฮา ตลาดนัดบ้านหนองผือ ตอนเช้าๆทุกเช้าวันพุธนะครับเนาะ มา ปลาอีกำ ปลาอีกำปลาอีตูปลาโขง โซนทั้งทีละทั้ง หลังเทศบาล ปลาโขงปลาเอียงหลายอย่างหลายแนว เป็นกระแพขายเป็นตอนเป็นตอน
ว่าที่แต่เธอ
เดี๋ยว
สาร
หินคันบ้านเดียวกัน
หินขันหินขัน
อ่าผัวไฟผัวมัน
อืม
อ่าฮะ
ปลาโขงปลามันแต่หินขันบ่เนี่ย
แม่น
ปลาโขงแท้เนาะ
ของแท้
นี่ปลายางตัวนี้
อืมปลาโขงปลายาง
ของแท้อีกตัวคนบ่เลี้ยงตัวปลาโขง
แม่น
เลี้ยงอยู่เลี้ยงแล้วน้ำโค้งไปเดี๋ยวแต่มันสิ
เออ เลี้ยงอยู่บ่โอ้เลี้ยงเลี้ยง
แม่นใครอยากไปหาเอาก็ไป
เลี้ยงแบบเทวเทวดาเลี้ยงเนาะ อืม
ขายจังได๋ก็ใหญ่
ขีดละสิบห้าบาท
เออ
โลละร้อยห้าสิบ
ขีดละสิบห้าโลละร้อยห้าสิบ
ตัวนี้มันติดเอือก
อืม
ไปลาบเนาะ มือกันนะ จะกินนี่บาทกิโลกิโล
บ่พอเลยเนาะกินหนึ่งกิโลหนึ่งมันก็
ไว้เลย
มันก็ มันก็โพดไปดอกเวอร์กินแล้วเนาะ
ไป
ถุงละสี่สิบบาท
หัวปลายางถุงละสี่สิบบาท
นี่นะก็แกะออก
โอ้นี่
งัดออกแล้ว
ถุงละสี่สิบหัวปลา
ขอขึ้นค่ายตลาดเล่นสาร
นี่ดิกี่บาท
เด็กน้ำป่านะมีอยู่ เจ้าจะไปละ
นี่ดิลายหนึ่ง
กี่บาทแถมน้ำอยู่
ก็ไปเอาออกได้นี่
นี่แถมน้ำอยู่
ขี้ปลาผู้มักอูกันอันนั้นเนาะเอาไปอู
ขายลูกก็จะเป็นยังเอาอีก
เออแล้วยันว่า ยันว่าบ่เอา เอาไปกินข่อย เพราะว่าข่อยเห็นคือเห็นเขาเจ้ากินขี้ปลาข่อยบ่เอาทิม กับอันนี้ มันดีจีมันไหน
หน่วยละสามสิบบาทบักอื้อฟักทอง
คนใหญ่ตรงไหนบุญ
มาเราพ่อแน่มาแล้วบ่ะ
บักพริกกระกองบักใหญ่เลย
กองละสิบบาทจ้ะ
บักม่วงกองละสิบ
มีอยู่
<laughs>
เดี๋ยวตั้งนี้ลืมก่อน เอิ้นเรา บักม่วงเก้าบาทบักมี่ก็เก้าบาท
บักม่วงบักมี่โอ้นี่บ่ถุงเดียวหน่อยถุงเดียวนี่
เก้าบาทจ้ะ
เช้าบาทโอ้ยอันนี้ผักเจ้าคืองามแท้ผักอีหยังนี่
ผมผักผม
โอ้ผักหม
ผมบ้านเฮา
โอ้ยคืองามแท้เขียวงามงามเลย ผักนางอ่างยาง หลายอย่างหลายแนวงามๆครับ
เด้อพี่น้องมาแกงสิบบาท
ของแช่ผู้เฒ่าแก่นคูน โอ้หมักยางหมักยาง หมักยางผลไม้ป่า อึ่งเนาะ พุ่นน่ะ ฝนตกเมื่อคืนแห้งๆ อึ่งมาหลายเลยท่าน
ยายมันเจ้าขายข้าวกุ้งว่าซื้อข้าวกุ้งไว้หมูกันหน้าว่าซั่นก็ได้ขายครึ่งหนึงหมูก็ได้กินอีหลี
อืม
ซื้อกุ้งไว้หมูก่อน
มีร้อยหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้ว เอาร้อยเศร้าเอาเจ้าว่าสิแถมเอาร้อยเศร้าซ้ำว่าแถมนี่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 สามสามหวี
มึงแน่ดูใต้ข้าง
นี่นี่ซ้ำว่าแถมสองนี่สาม
รถนี่
เอาว่าท่านนี่โลดได้เอื่อย อืม
เอาเอาเอามาใส่ถุงให้ข่อยซาวหนึ่งนั่น
นี่ร้อยหนึ่งนี่ร้อยเศร้า ซ้ำว่าแถมสองนอนี่สองนอนี่น้อยเป็นร้อยเศร้าเออ อุ้ยหาเว้าหลายนี่เป็นร้อยที่
โอ้ปลาข่อใหญ่
เอา ซื้อกันตัวมันจังได เป็นร้อยเศร้าร้อยสี่สิบกับนั่ง
อึ่งเผาอึ่งย่าง เขียดโม้ก็มีเด้อพี่น้องโอ้อันยอดหยังนี่ยอดผักขาหญ้า กินกับแกงหน่อไม้โอ้ผักหลายเนาะมื้อนี้ มาเบิ่งโซนทางพี้ พี่น้องเราทาง หินขันบ่ มาขายผักหึแม่นหินขันทางใดบุล่ะ โอ้ผักก็มีแต่ผักงามๆเนาะโอ้ย อืม อุ๊ยว่าสิเอิ้นชื่อ <laughs> คือเอิ้นบ่ออกผักหนามเนาะ โอ้ ผักหนามงามๆเลยมันอยู่นำห้วยบ่แม่ เออบ่แม่นบ่ได้ปลูกเอาแม่นบ่ผักหนามเก็บนำห้วยโอ้ครับๆ แนวนี้จั่งปลูกเนาะข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้แล้วก็ต้นหอมผักชี อื้อฮือส้มหมูส้มเนื้อไส้กรอกห้าบาท กรอกบักใหญ่เลย
นั่นเจ้าเดียวกันกับที่เราไปขายอยู่ตลาดไทยลาวชนุมาน แม่นบ่ <laughs> แม่นตัวซื้อนำเราไปปิ้งบักแซ่บ
แม่นอยู่บ่ เจ้าเจ้าเจ้าซื้อนำเลาหั้น แม่นอยู่บ่ เอาแม่
ไปไสก็พ้อกันคือเก่านั่นล่ะ
คือจั่งว่าเจ้ามัก
ตลาดก็สิเล่าอยู่
มื้อมื้อนั้น เออ
ขายมุมเสื้อผ้าเนาะไปซื้อไส้กรอกเราอยู่มื้อนั้น
มะแงวลูกแงว ผลไม้ป่า ผลไม้บ้านบ้าน
หวานตามันก็จังซี่แหละมันจังแซ่บบักแง้วน่ะ
หวานบ่ รสมักแงว
หวานเด้ มันสวนนี่มันส้มมันก็จังซี่แหละบักแง้วเนาะมันก็รสชาติจังซี่แล้วเว้ยเบื่อ
อืม เออนี่ล่ะนี่นี่มาจั่งใดอันนั้นนี่ดอกกระเจียวนี่
สิบบาทจ้า
สิบบาท
สิบบาทจ้า
อ้าวถึง
โอ
ดอกเดียววัด
้
ของเท่าไหร่ล่ะครับมดแดงมื้อนี้แม่
ดอกกระเจียว
กองละห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทเลยครับด้วยบักหลายมันโตงล่ะมันมีแต่ไข่ตรงๆเลยครับ
อืมมีแต่ตรงๆงามๆ
เข้าวันพุธ
อืมไข่ไข่มดแดงเรางามเด้เนาะตรงๆงามๆเลยพู้นน่ะ
ยังอันนั้นน่ะ
คุณน่ะเบิ่งแหน่กบมันเพิ่นไปไต่มาเมื่อคืนหมื้อนี้ฝนตก
หือ
แม่น
กบหน้าคักๆเลยนี่
กบหน้าแล้วก็สิว่ากบหยังก็สิว่า
โอ้โห แม่นครับ
โอ
กบหน้าเถียง้
กบหน้าคักๆเลย
เถียง มาละสิบบาทแม่เอ้
กบนา
เขียดโม่พุ่นน่ะ
ย
อูอึ่งก็มีอึ่งก็อึ่งนา
ข้อยซื้อมาหกมัดห้าสิบ
เขียดก็เขียดนาแม่นบ่
เก้าบาทลูกมันหวาน
เขียดขี้คุย
โอ๊ย
บักแงว
<chuckles> เขียด
เขียดขี้คุย
เขียดขี้คุยเขียดโม้ว่าซั่นเถาะ
มัดแม่
แต่พอว่าเขียดขี้คุย
หกมัดห้าสิบได้สิบบาทค่ะ เก้าบาท
ห่วย
หึ
สี่มัดได้แม่
เขียดโม่ยี่สิบบาท
ซาวบาท
เอาบ่แม่นดอกบักแง้ว
บ่แม่นเลาขายผัก
จ้าขายถูกอยู่ดอกค่ะ
<chuckles>
เรียกมากเลย
ค้ากำลังเข้าซอบ่ได้ เดี๋ยวถามราคาสับสนกัน <chuckles> พู้น
เลยบ่มีข้อมูล
บ้านอิหยังวะอยู่ทางโขงนี่นี่ล่ะเพิ่นไสบ่บ่แม่อันมาแต่บ้านใดก่อ บุงเขียวเออแม่นๆๆผักบ้านบุงเขียว นี่
แต่แม่นตัวยามนั่นเราก็สินั่งเรียงยาวเบิดเนาะครับเนาะมีแต่บัดวงเขียวเบิดเลย
แม่น แม่นๆนี่ แต่บุงเขียวเบิดละสายนี่
ตอนยามผักมันก็ปลูกผักริมโขงเบิด
เออปลูกผักริมโขงบ้านบุงเขียวแม่นเบิดแหละสายนี่ ผักเพิ่นปลูกอยู่ อันสวนเพิ่นปลูกเอง บุงเขียวสายนี่บ้านบุงเขียว
เต็งกันลงเป็นชั้นเป็นชั้น
เพิ่นเอามาขายเป็นแถวนะ มาจุ่มสายบ้านบุงเขียวเพิ่นปลูกผักมาขายกัน
โอ้
ครับ
แล้วกำลังตำเลยตำใหญ่ๆจักบาทละแม่น่ะผักหอมผักชีน่ะสิบบาท
ผักผัก
<laughs>
นี่เด้
ไม่อย่างนั้นนี่เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่นี่เห็นบ่แล้วมีฮอดเขียดโม่
ดอกกระเจียว เขียดขี้คุย
ดอกกระเจียวผักกระโดนผักบุ้งโอ้มีเบิดของบ้านๆเฮา
เขียดโม้ อืม
ยาหนอกยานางก็ยังมี
อืม
มันห้าบาท
ใบบักกูดห้าบาทสิบบาทก็มีอุ้ยมันถือฝนมันละงาม
โอ้งามเนาะ งามๆมันถูกฝนงามเนาะ
มีแต่มาตรบ้าน
อืมใบมะกรูดโอ้ยผักอิหยังนี่ก่อแนวกินกับลาบผักพายบ่
สิบบาทผักไทย
อืม
สามมัดเก้า
สามมัดซาวมัด
ถามเลยค่ะ
ละสิบบาท
ใส่ยังเขาปล่อยไว้แล้วใส่ตู้เย็นไว้ตากไข่เลยได้ป่านี่ตากไข่เบิดเลยแต่ว่าตัวนี้มะขามเนื้อมันหลายเนื้อมันนุ่มมันก็เลยเป็นแบบนี้
อืม
ที่ว่าไปจับเอาไป
ผักขะแยง
อยู่หัวขวนปะกะแยะ
แกงใส่หน่อไม้
กินหนูตายท่านพี่ค่ะ
กินขาวมัน มึงหัวเปียงเดียวก็เป็นโลเหรอ
ปลาแซลมอนเนื้อคือปลา
ปลาขาวมัน
โอ้เนี่ยคือปลาแซลมอนปลาขาวมันตัวละสิบเอ็ดโล
แซลมอน นี่ครึ่งหนึ่ง
โลโล โลจักบาทเนี่ย
โลละสองร้อยจ้ะ
โลสองร้อย
เอาแบบส่วนปลาเนี่ยปลายางแหงยังดิ้นสดๆเลย
ตอนหนึ่งกับ ครึ่งโล
โอ้ ปลาโขงเนี่ย
ปลาสดจ้ะปลาโขง
เราออกจากกะละมังใหม่ๆได้
เนี่ย
เออ
ที่แรกอยู่ในกะละมังมันดีด
มันตีดมัน
มันดิ้นหลาย
ดีดออก
มันน้ำมาถือค่ะ
ครับ
น้ำมันถือเสื้อผ้ามันก็เลยเราก็เลย
อืม
แล้วก็เลยเอาขึ้นมา
จับออก
โอ
ใหม่ๆเลย้
มาแต่โค้งใหม่ๆ
แล้วนั่งขายอยู่
ปลายาง
ค่ะ
ขึ้นจากโขงใหม่ๆ
อันนี้ปลาขาวมันอันนี้เพิ่งจะสิได้กิน
แม่
มันบ่กิน
เป็นเป็นปลาหยังแม่เป็นปลาโขงบ่
แม่นปลาโขง
ปลาโขงขึ้นมาตั้งแต่แถวหินขันพู้นเดะเนาะนี่เนาะ
แม่นข่อยก็อยู่หินขันนั่นล่ะ
นั่น โอ๊ยอยู่หินขัน
แต่บ่ได้อยู่นำเขาผัด
จักโลเอาขึ้นมานี่จักโล้
บ่โอ
สิบเอ็ดโล
สิบเอ็ดโล
อื้อ
สิบเอ็ดโลกว่า
สิบเอ็ดโล ตัวบักใหญ่เลย โลละสองร้อย
ถือม่องบ่หรือถือเบ็ด
เนื้อ
อืม
อันจันเจ้า
เขาจันใหญ่น่ะ
ปลาจั่น โอ้จั่นใส่นำริมโขงน่ะ
ปลาใหญ่มันคือจัน
จันใหญ่ๆจันแบบนั้นเนาะเออ
โอ้แม่น
คือจังกระเสาก็จังอันนั้น้
โอ
เวขึ้นมายังเป็นอยู่นะ
เนาะ
อืม
เอามาใส่ออกซิเจนแล้วแบบถ้ายกตัวมันไม่ค่อย
ครับ
ตอนนึงมันก็บ่ฮอดโลจังซี่นะเขายังเอาแบ่งกันกินเนี่ย
ปลาขาวมัน อืม อืม
คือปลาแซลมอนเนี่ย
อืม แดงงาม เป็นตาแซ่บคือว่าหั้นเนาะ
เฮงๆได้กิน
ปลาโขงแท้เลย อืม
แท้
ปลาขาวมัน
มันสดๆนี่ครับลงเลือดมันเนาะหัวจะมาแพร่ออก
ครับ
ปลายังใหญ่
เอาขึ้นเอาขึ้นมาเป็นเสียง
ปลาขาวมัน
เราขาในรถแห่ปังปัง
สด ๆ เลย เราเพิ่งมาแซะเมื่อกี้นี่เอง
ปลายังปลาข้าวมัน
ปลาขาวมัน
ปลาขาวมัน ปลาโขง โอ๊ย เป็นตาแซ่บอยู่
ปลาแซลมอนโขง
เออ ปลาแซลมอนโขง <chuckles>
เนื้อเนื้อมันคือปลาแซลมอนเลย
เนื้องามนะ อืม
เจ็ดบ่ เป็นแม่มันเนี่ย ยักษ์มาตลาดมันบ่เคยมีประวัติได้ไกลเป็นสามสามสิบ
ยาวเนี่ยน่าหยอดคือเปิดมันนี่ขายเครื่องเสียงหรือขายเกือบเนี่ย
อืม เปิดเสียงดังดีคัก เปิดเพลงดังตึ้ม ๆ แต่ว่าขายอิหยังเดี๋ยวนี้ ขายเกิบ
ตอนนี้เนาะ
ข้าวโพดเนี่ยไข่บักใหญ่นึกว่าเป็นไข่ไก่
หือ โอ้ งามเนาะ
เฮ็ดเฟืองมันตัดบ่ทันเก็บมาแล้ว
เห็ดเฟืองหรือเห็ดฟาง
แม่นครับโอ้ทางหลังก็มีหมอลำบ่
หือ จักเพิ่นเฮ็ดหยัง เปิดดังตึ้ม ๆ อยู่วะ
เจ้าขายรองเท้า
ขายรองเท้า
แนวนี้บ่เราเปิดเพลงให้ฟังนำ
เปิดดังว่าแม่นมีงานบุญอิหยังเนาะ โอ้ เห็ดฟางพู้นน่ะงามๆ โลละร้อย แม่นอยู่บ่แม่
จ้า
โลละหนึ่งร้อยบาท เพิ่ง เพิ่งเก็บมาหว่างเช้านี้เดะนี่เนาะ
จ้า
เก็บยังตัดขาบ่ทันแล้วอยู่ อือ
ขาดเท่าใดล่ะฮะ
โลละร้อย
ถาดละสี่สิบบาทจ้ะเลือกเอาใหม่ก็ได้แม่
ครึ่งโลบ่
โอ้
โลแปดสิบบ่ อันมันลูกบ่เฮ็ดครึ่งน่ะนะแม่เฮ็ดสี่ขีดจั่งซี้นะ
อ๋อขายเป็นถาด
บัดห่าเพิ่นลางคนก็บ่อยากได้ห้าสิบบาทแม่นจ้ะ
ถาดละสี่สิบบาทคันเป็นโลก็โลละร้อย อืม
ลางคนเพิ่นก็บ่อยากได้ห้าสิบบาทจั่งซี้นะแม่
อืม
เอาใส่แกงเห็ดสามอย่างไหมล่ะใส่ใบยะนาง
เหนือบ่กระทั่งกันเนาะประตูโขงที่เหนือเนาะ
นั่นๆๆๆมาพ้อกันอีกแล้ว
จักทิศไหนกันแน่วะเนาะ
ที่ใดกันแน่
ตั้งใจเด้อก็
ทั้งหนาห้องน้ำ
ว่าแต่สิบ่ได้มาคันมาสิมาแวะซื้อกันอยู่ เอาให้แหน่อันหนึ่ง
อันหนึงเนาะพ่อ
จ้ะ
เอาแต่ใดพ่อเอาแต่ร่วมกันบ่
เอ่อตัวรวมนี่ล่ะ
จ้า
มื้อนั้นเห็นแต่พ่อบ้านอยู่บ้านนั้นก็เลย
เออมันน่าเจริญ
บ่ได้ทัก หึ
ว่าอยู่เว้าเพิ่นฟังอยู่
ฮะ
ไว้พ่อใหญ่ว่าเห็นเจ้าอยู่เด้ว่า
บ่
จ้า มื้อนั้นบ่ได้ไปกล้าจอเบาหวานความดันนะ
โอ้อืม กำลังออกเนาะแมงสะดิ้งเนาะ
จ้า
อืมแมงสะดิ้งจิ้งหรีด
ค่ะ
ตองละยี่สิบบาทพี่น้อง
ไข่ค่ะ
อืมอันนี้ก็อิหยังเกาะ
อีหยางค่ะ
หือ
อีหยางดังไฟ
บ่ เฮ็ดละคร
โอ้ยละคร
ใจได้เก่งไปแล้วเว้ยส่วนเราเอาไปสูบอยู่
จ้า
นี่ดอกผักกระเจียวมัดละจักบาทดอกกระเจียวนี่
สิบบาทค่ะ
สิบบาท
จ้า
อืม มีผักมีหยังอยู่เด้อครับเด้อเพิ่นก็ขายนี่ล่ะ ตลาดวันจันทร์เพิ่นก็ไปโอ้ยหลายหม้องอยู่แต่มื้อนี้มาพ้อเพิ่นอยู่บ้านหนองผือ อุดหนุนเพิ่นอันหนึ่ง เพิ่นขายบ่แพงยี่สิบบาทแมงสะดิ้งจิ้งหรีด ข้าวป่องหรือข้าว
ข้าวหูช้าง
เกรียบ ข้าวเกรียบหูช้าง ถุงละยี่สิบบาทยี่สิบบาทจักแผ่นล่ะนี่
สองแผ่นจ้ะ
สองแผ่น อืมแผ่นละสิบบาทข้าวเกรียบหูช้างโอ้บ่ได้กินนานแล้ว บรรยากาศตลาด บ้านหนองผือตลาดเช้าบ้านหนองผือทุกวันพุธ
จักบาทครับ
แมงจีนูนบ่ ไหม เท่าไหม เท่าไหมไข่มดแดง แมงไหมร่วม เท่าไหมกองละยี่สิบบาท กองบักใหญ่เลย ก็มีตลอดแท้
ไปบ่
หมกหยังนี่แม่ หมกหยัง
หมกปลาซิว
หมกปลาซิว
อ่าน้อง
โอ้
งามได้หมกละสิบบาท
หมกละสิบบาท เออเอาให้แหน่หมกหนึ่งซะ ตัวเจ้าขายนี่ล่ะ <chuckles>
อันเดียวกันลาบ
หมกละสิบบาทหมกปลาซิวนา อืม ไข่มดแดง เท่าไหมเอาแม่ เออ หึ เห็ดฟางอู้ดอกมันบาน
นั่น
ถุงละยี่สิบบาทเห็ดดอกบาน
ไอ้ของ
มีหอดอึ่ง
เนี่ยมันหมอนี่ห้อง
อา
ท่านเบิ้ง
ฝนตกเมื่อคืนนี่บ่ <chuckles>
เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนบอกว่าขึ้นไปน้องมาแห้ง
บ่โอ้ครับ
ครับมาแห้งเนี่ย เอาเอาไปแล้วเอามาเนี่ยไปน้ำกันเด้อ
แดงหอมบ้าน
ไปยัง บอสมัน
อึ่งอิหยังล่ะ
สิหลายอิหยัง
โอ้ อึ่งผสมตัวนี้อึ่งรวม
รวม
อืม
มาเอาไปเติมน้ำมันเติมไปลอยหนึ่งเติมมามอไซค์ ตายว่าบ่ผ้าบ่ร่มแรงแรง
อืม
กัดหมอลงก็ว่าอยู่ กัดลงน้ำก้นหมูก็จะว่าเห็นหมอว่างเกเรอยู่ ว่าแดกคนเนาะ บอกพอโทรหาเขาเอาเก็บไปเรื่อยๆไปตอน
ไป รอเบิ่งพี่ต่อครับ <chuckles>
เนี่ย สามร้อย
อุ๊ยหอมครับ
เอา
หอมหอมหอม ย่างกายร้านทุเรียนหอมฉุยเลย
เดี๋ยวเขามาเลือกก่อนได้ค่ะบ่ซื้อว่าเป็นหยังค่ะ
ไก่ย่างแซ่บบันลือโลกว่าซั่น
ค่ะสวัสดีทั้งเด็กหน่อยและผู้ใหญ่นะคะสบู่ของพ่อบนก่อนนะคะอย่าไปจับถูก สมคอลลาเจนกูต้า
กินลาบเป็ดนะคะลาบเป็ด สี่สิบบาทค่ะสี่สิบบาทถุงหนึ่งสี่สิบค่ะ
<chuckles>
พะแนงหมูกับสามสิบบาทค่ะ ลาบเป็ดค่ะ เป็ดกาบ้านเฮาค่ะพะแนงหมูค่ะ
ลาบเป็ด พะแนงหมู
อ่า เป็ดกาเนื้อฉ่ำๆไปเลยค่ะ
ถุงละจักบาท
ถุงละสี่สิบค่ะ
พู้นเป็นตาแซ่บเลยถุงละสิบ สิบบาท
เนื้อหลายค่ะ
อา
เครื่องในหน่อยเพราะว่าเครื่องในมีอันเดียว
อ๋อ
เนื้อจะขาจะปีก
<chuckles> โอ้เป็นตาแซ่บ
จักรอบตึก
อิหยังเด้เป็นตากินเป็นตาอยากแท้น้อ ปลาซิวปลาซิวหรือปลาแก้วเนี่ย โอ้มันคือไซส์ว่าแม่นปลาแก้วแท้ อือฮึ โอ้งามๆว่าแม่นปลาแก้ว ครับ <chuckles>
เดียว
อันนี้อิหยังนี่โอ้เป็นถุงเป็นถุงในบักขามบ่ ฮ้วยแมงจีนูน ปลาข่อนา แมงจีนูนถุงละยี่สิบบาท อันนี้ผักอิหยังคืองามแท้นี่ ผักขะแยงงามงาม
เฝ้าอยู่บอกก็เฝ้าอยู่
น้อยอยู่หั่นน้ำหลายเอาตัวหน่อยนะ
เรียกบางน้ำลายบัก
แม่นแม่นเป็นเป็นแฟนลำไทย
อืม
พยาอยู่
ซื้อเลยนะคะสองบาทนะคะ เราไปทำบุญกันนะคะ เก้าบาทจ้าเก้าบาทค่ะคือว่าเป็นยังค่ะ ราคา
ใหญ่ขึ้นมาเห็นหนาคือบ่หาย หน่อยเห็นหนาคือบ่หาย
ได้คนแปลงแข็งคนแปลงนุ่มนะคะมีทุกรุ่นนะคะสิบสองบาทนะคะเรียนเชิญค่ะแล้วเขาก็บีบจากสัมผัสก็ใจด้วยค่ะ ถูกและดีนะคะเป็นสิบสองบาทมีการละครได้คำว่าเบอร์ไก่ค่ะ สินค้าจากบริษัททีมงานบริษัทรายการถูกและดีค่ะสิบสองบาทค่ะเรียนเชิญค่ะ ขอมาจากเข้าไปก่อนนะคะว่าถูกและดีนะคะ มาดูก่อนค่ะของคนหลายสองบาทแม่มากมากมากเลยค่ะ
หมกปลามีบ่ครับ
บ่จ้ามีแต่หมกเขียดหมกไก่หมกหน่อไม้
อ๋อ มีแต่หมกเขียด หมกหน่อไม้แต่อาหารทุ่งก็หลายแนวอยู่
ลาบปลา
ลาบปลา
ป่นปลา
ผู้สั่งผู้สั่งหมกปลาตอนนี้
หมกเขียดนี่ย่างหมกหนึง
<laughs>
หมกเขียด
ร้อยห้าสิบโล
โลละร้อยอึ่งร่วมนะ โอ้คน ลุ่มขนาดเลย คนขายถือเด้อ โอ้โทษครับ
ค่ะสบู่มาใส่ดีนะคะคนละห้าบาทก้อนค่ะ
อืม
ราคาถูกราคาที่ประหยัด
โอ้ย
โอ้ย เบิดแล้วว่ามัน
นั่นเด็กอึ้งมันไม่สิเบิดนั่น
อึ่งร่วม
ค่ะ
อืม อึ่งรวมโลละร้อยห้าสิบบาท ยังหลายอยู่เด้อ
ดูน้ำมันจะนอกก็ใส่ได้นะคะสบู่ แกะนะคะ บำรุงผิวจะไป ล้างน้ำที่ประมาณให้บอกนะคะลดไปของ
ฝนตกเมื่อคืนบ่เพิ่นไปไต่ อึ่งรวม
ค่ะที่การแรกเขาก็เบิ่งเลยนะคะเป็นจากรายการค่ะสองบาทเท่านั้น
บรรยากาศคึกคักหลายครับพี่น้อง ตลาดเช้า วันพุธตลาดนัดวันพุธ บ้านหนองผือ อาดคนมาหลายขนาดเลยมื้อนี้ ตลาดนัดบ้านหนองผืออำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ ตลาดตอนเช้าๆทุกเช้าวันพุธ จะมีตลาดนัดบ้านหนองผือ มื้อนี้ คนมาหลายขนาด คึกคักครับ เมื่อคืนฝนก็ตก อึ่งก็ออก คนก็มาหาเลาะซื้ออึ่ง
บ่แม่นซื้อหลายเทื่อแล้ว
อืม
ก็สิเว้านั่นคันซื้อเทื่อเดียวก็บ่เว้า
อือ อืม อืม เลาะจักสิหาแนวอิหยังกินเนาะบัดนี้นะ อืม อืม บรรยากาศคึกคักคัก มื้อนี้ตลาดบ้านหนองผือคนมาหลายขนาดเลย บรรยากาศคึกคัก เอ้า พ่อใหญ่กุ้งนี่เลาก็มาฮอดพี้บ่ ป๊าด โอ้ย สิเบิดแล้วตั่วนี้
เพื่อสิเบิดอะ
อา สิเบิดแล้วกุ้ง
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลย กุ้งฝอย ถ้วยละยี่สิบบาท ใกล้สิเบิดแล้ว เพิ่น เพิ่นขายดีหลาย เลาะมาแต่ทางพู้น
มันบ่สด มาตลาดก็เยอะ
โอ้ คนหลาย โอ้ คุณแม่เพิ่นก็มานั่งรถอันนี้มาเลาะตลาดคือกันเนาะ
เสือพริกแห้งนี่
พริกขั่ว
นี่เด้มันเสือ
อืม
ไอ้
ต้นหอมผักชี
เอาหน้าตาลเนาะ
ถั่วต้มบ่นี่สุกแล้วบ่ครับ
ต้มแล้วครับถุงละยี่สิบ
หนัง โอ้ หางควาย
คือได้แต่หางมัน
มีหางมีหูตั่วล่ะพู้น พู้น มีตีนพู้น
ชุดมัน
เออ
มีหนังปาก
เออ หนังปากพร้อมเบิด เอาไปเฮ็ดหยังกินล่ะรึแนวนี้ เอาไปเฮ็ดหยังกินนี่
เอาไปต้มซุปค่ะ
ต้มซุป อ๋อ
สิบบาทไม่บอกพริกนี่บ่
อืม
เอาสิบบาทบ่จ้าสิบบาทกิโลกรัมครับสิบเหมือนกัน
หือ
โอ้ยจะไปขวย
เพิ่นขายบักพริกข้าวคั่วพู้นตั่วนี้
จานแบบ
<laughs>
บ่
จำเออเอาข้าวคั่วนี่เอา
เออ
ก็บอกขวได้หน่อย
โอ้ เฮ็ดเองอะ อือ แม่นง่ายๆ โอ้ย กินได้นานเลย
แม่น
ยี่สิบบาท ถุงละสิบแม่นบ่
แม่น
โอ้ยพริกขั่วมันยากหยังอะบักพริกขั่วก็จามปืดๆอืม
แม่น พอดี
ซุปเห็ด
หมกหน่อไม้ซุปเห็ด โอ้
หน่อไม้สิบบาทซุปเห็ดจังเช้า
สิบ โอ้
ซื้อเขาเห็ด
ครับ
หน่อไม้ของเจ้าของขายได้สิบบาท
ครับ
ที่นู่นเก็ดโม่ค่ะ
โอ้ แมงจีนูน
แมงจีนูนไปคั่ว
ทอดแล้วมันแซ่บทอดมันจั่งกรอบ ทอดกรอบ
เอาถือให้เพิ่นถ่ายคักๆนี่
ๆแมงจีนูนถุงละจักบาทเพิ่นขาย
ร้อยตัวห้าสิบ
อึ่งไข่นะครับ
อึ่งไข่ อึ่งเผาอึ่งไข่
อึ่งอ่างค่ะนะ
อึ่งอ่างอันเดียวกันนั่นแหละอึ่งเผาอึ่งไข่เออโลจักบาทแล้วครับ
ตัวนี้โลสี่ร้อยหกสิบครับ
สี่ร้อยหกสิบอึ่งไข่อึ่งเผา
ไข่ล้วนครับ
ไข่ล้วนอ๋อสี่ร้อยหกสิบบาท อืม
อึ่งไว้ค่ะ
เมียนครับตัวหน่อยกับไข่ครับ
ก็รถเจ้าบาท
อืม
รถนี่เก้าสิบกับสองร้อยครับเนี่ย ตัวใหญ่เลยครับ
อึ่ง
สองอันตัวโลเนาะเขาขายโลละสามร้อยเอาสองอันสองร้อยห้า
อึ่งไข่บ่ จักบาทพวกนี้
ร้อยสาม
ร้อยหกสิบบ่ติ
สองถุงที่ สองห้า ร้อยหกสิบ
อืม
ต่อเพิ่นถุงละร้อยสิเอาเบิดบ่บ่ได้ ร้อยห้าสิบ
พอเอาอยู่ไง ร้อยหกสิบ
ชุดนักเรียนตาสมอทองชุดนักเรียนตาม้าทอง ซื้อร้านนี้กับพี่ให้ฟรี
อืม เอาประจำก่อน
เลยจ้า
โอ้ยสวยแล้วออกไปก่อนกลับก่อนครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ จบไว้แค่นี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
แม่
เขียดกบ
ลงมาแล้ว
ระวังเราไต่เมื่อคืน ฝนตกแห้ง ฝนตกแห้งเลยฝนเราไต่กบไต่เขียดเมื่อคืนแล้ววะ
โอ้ยหนีไปย่ายนี่ไต้เองบ่ครับเนี่ย
ได้เอา
ไต่เอาแล้ววะเออ
มึงเนี่ยกบหน้าของแท้เลย
อืม
แสดงว่าถ้าผมปืนนี่ตกแห้งที่สำคัญ
ราคาหน่อย โอ้ยยกบ่ได้แก่สุกเอา
ปลาคอนะ
หึ
นี่คือตัวหน้า
เอออย่าว่าปลาคอหน้ากันไปรัดน้ำอันนั้นนี่น่ะเนาะ
บ่บ่ขนาดนั้นดอกปลาถึงน้อง
แม่นบ่
เออขอ
อืม
แสดงว่าทางผมถือตกแห้งเนาะครับมือขึ้นเนาะ ก็มาลาดบ่ฟันใด
ตกเติบแล้วเป็นบ่น้ำหงเลยน้ำท่วมเลยนี่ตกแห้งเติบเลยเนาะ
น้าว
โอ้ อือฮึ